หลังจากยายปิดหม้อไว้ มื้อนี้ยายก็สิบ่เอาให้ ถึงว่ากับแห้งกับอันนั้นเด้อพี่น้อง ยายสิเอาพ่อ มีรสหอม เสียพื้นหิน หาอย่างหัดข้อไปสัก ฮะกัน ปล่อยเพิ่นโอบอยู่หันก่อน เอาเอาไปใส่ ยางไปไหนหมด ยายศูนย์ข้อเสียแล้ว ศูนย์ให้คอเสียแล้วจ้ะเปิดดู ยายสิอบไปจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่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 ให้เพิ่นแบบ แห้งหลาย น้ำเพิ่นออกอยู่ในนี่ก็ยายก็สิ เอาไป ใส่กันเลยพี่น้อง น้ำนัวเพิ่นนี่เอ้ยเอาบ่ต้องเอาเหลืองคักก็ได้นี่ ยายปิดฝาไว้ฟดบุบบุบบุบอิหยังก็บ่ เหลือแล้วจ้าหนังก็สุกแล้ว สิเอาเลยเด้นี่ สิบ่ให้แห้งสิเอาน้ำนัวในนี่คนลาบเลยพี่น้องคนคนผ่าเลย ทำได้หลายอย่าง เฮาบ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายดอกจ้ะ ยายสิเอาน้ำนัวอยู่ในนี่จะคนลาบเลย สุดยอดนี่สุกแล้วนี่บ่ต้องให้ แดงให้เหลืองคักนี่ซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่ ยายปิดฝาไว้จน หนังจนเปื่อยปั่นต้มเอาแล้ว พอแล้วนี่ <coughs> แต่สิ ยกลง ซ้ำนี่พอแล้ว นี่ เรียบร้อยบ่ต้องให้เพิ่น แห้งคัก <coughs> แห้งหลายสิเป็น แนวอื่นนี่เอาน้ำคลุกคลิก สุกบ่มีเหลือพี่น้องฝาปิดฟดบุบบุบอยู่ บัดนี้ยายก็สิตักใส่กระซ้อนนี่ล่ะ เอาไว้ให้มันเย็นพักไว้ให้เย็น ยายก็สิมาหั่น ทำผ้าไปเลยจ้ะนี่ เอาใส่น้ำนัวๆเพิ่นนี่เว้ย สุดยอดดิพี่น้อง ดีบ่ดียายอยากให้มีน้ำหลายกว่านี้ยายก็สิเอา ขึ้นตั้งไฟ เอาน้ำเอาน้ำหยอดอีกหน่อย เวลาเฮาคนลาบ เพิ่นสิได้ คลุกคลิกอร่อยฮะ รีบเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอาข้างจักหน่อยกัน ยายสิเอาน้ำใส่แล้ว นี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเทิงเหลืองเทิง อบอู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 นี่ เรียบร้อย รอให้เย็น ไว้แต่คนลาบ สุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมว เป็นไดพี่น้อง หันมาทางนี้กู สิบ่เห็นคนพี่น้องแย่แย่ตั้งขากล้องแบบจิตตารางนี่ ปล่อยให้เย็นซะก่อน จะทำผ้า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 นี่โอ้ได้ สีสีซ้ำนี่ก็เอาแล้วนี่เฮา นี่ซ้ำนี่ หั่นแล้วพี่น้อง บ่ต้องให้แห้งหลายมันสิหยาบมันสิเหนียวจ้า เดี๋ยวยายหั่นกันเด้อจ้า